บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดเช่นเคยโอ้โหวันนี้แดดค่อนข้างแรงก็วันนี้น้องบอกว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำรถที่บอกว่าต่อต้านแสงแดดเลยเนี่ยโอเค กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Vios เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะต้านตรงไหนเพราะบอกเลยว่ามันต้านตรงที่ว่า หนึ่ง กันแดดกันร้อน สอง ผ่อนสบายสบาย สาม เป็นแบรนด์ยอดนิยมอย่างนั้นเองอ่าโอเค เดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ของตัวรถก่อนรุ่นนี้นะครับ เป็นรถต้องบอกว่ายังไม่เป็น Minor Change ปี สิบเก้า ยี่สิบ แล้ว แต่รูปลักษณ์ของเขาก็ให้ความสวยโดดเด่นเป็นสไตล์สปอร์ตไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้หรือ multi-reflector นั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้เนาะเป็นตัว E ยังไม่มีไฟตัดหมอก แต่สามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับ รุ่นนี้จะได้ล้ออลลอยจากโรงงานมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ แล้วก็ตัวรถของเขาเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคัน ต้องบอกกันเลยว่า อย่างที่บอกตะกี้เนาะ รถปี สองพันสิบสี่ แต่การใช้งานอยู่เพียง หกหมื่นแปดพัน กิโล โอ้ รถ เจ็ด ปี แปด ปี แต่ใช้งาน หกหมื่น ก็ปีหนึ่ง วิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนนะครับ อย่างเจ้าคันนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคัน ต้องบอกว่าเหมาะสมกับน้องๆ กลุ่มพนักงาน หรือคนที่อยากได้รถเอามาวิ่งในเมือง เพราะว่าเป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วิ่งทางไกลก็ดี วิ่งใกล้ก็ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวรถก็ออปชั่นเกือบครบแหละ เพราะว่าเป็นตัวรองท็อปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้ออลลอยนะ ไฟท้ายก็มีตัวกระจกไร้ฝ้าด้านหลังแบบนี้ ถ้าเป็นตัว J บางตัวนี้ไม่มีนะ ไม่มีจุดนี้ให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามไม่มี แต่ตัวนี้มีมานะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบนี่เลยนะครับ ไฟทับทิมเนาะ สีแดง แล้วก็ด้านล่างนะครับ มีไฟทับทิมอีกหนึ่งคู่แบบนี้ก็ออปชั่นสวย ตัวรถสวยนะครับ แล้วก็ราคาประหยัดเนาะ ราคาประหยัดผ่อนสบายๆ แล้วอย่างที่บอกรุ่นนี้เนี่ยเป็นฝันใจของกลุ่มพนักงานแม่บ้าน หรือคนที่เริ่มทำงานอยากได้รถที่ผ่อนไม่สูงนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่านะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
อย่างคันนี้เป็นรถกุญแจเขาจะเป็นกุญแจรีโมท ตัวเบาะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยดิ้นได้สีน้ำเงินลายสีน้ำเงินแบบนี้เป็นลายสวยเลยนะครับ ตัวเบาะต้องบอกก่อนคันนี้จะมีตำหนิอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ นี่มีรูแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ สามารถซ่อมแซมได้นะ แผงด้านข้างก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้เป็นผ้านะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นลักษณะหนังนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายหนังนะครับ ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้ โอเค พอไล่คอนโซลต่อมานะครับในแผงคอนโซลเนี่ยของเขาออปชั่นก็ยังไม่มากเหมือนรถตัวท็อปๆที่มีนะพวงมาลัย multi รุ่นนี้ยังไม่เป็นพวงมาลัย multi นะ แต่มีระบบความปลอดภัยมาให้เหมือนกันเป็นถุงลมนิรภัยให้ สอง จุดที่พวงมาลัย แล้วก็คอนโซลหน้าตรงด้านข้างตรงนู้นแล้วก็ ตัวนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมในส่วนของกระจก แล้วก็เจ้าของเดิมรู้สึกว่าจะเป็นคนชอบเสียงเพลงนะ นี่เปลี่ยนลำโพงมา ถ้าใครชอบแบบเสียงเพลงดีกว่าตัวเดิมก็ เจ้าคันนี้ก็เหมาะนะ แล้วก็เดี๋ยวบอกกันเลยว่าผ่อนถูกราคาสบายสบายได้ยินนี้สบายหูจริงนะครับ เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับได้ หนึ่ง จุด ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ได้ หนึ่ง จุดนะครับ ตัวแอร์เป็นแอร์แบบ manual รุ่นนี้ยังเป็น manual อยู่นะครับ ก็ใช้ปรับเอาในส่วนของตัวพัดลมหรือความเย็นต่างๆนะครับ แล้วก็มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ให้ หนึ่ง จุดนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ นี่แบบสลับฟันปลาแบบนี้นะครับ อ๋อโอเคนะครับ ตัวเบาะด้านหลังแหมโชว์สักนิดหนึ่งเพราะว่าพวกนี้นะครับ จะซื้อไปใช้ก็ต้องดูภายในด้วยอย่างเจ้าคันนี้เนาะกฎหมายใหม่กำลังจะออกบอกว่าผู้นั่งแถวที่สองต้องติด belt นี่ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับ สาย belt ใช้งานได้ปกตินี่ดึงมานิดนี่นะครับ ก็ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยังมีตัวต่อสำหรับ เวลาเรามีคุณน้องคุณหนูก็ต่อคาร์ซีทก็ได้นะครับ ต่อคาร์ซีทให้ได้นะก็เสียบตรงช่องตรงนี้แหละนะครับ อ่ะมาฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ ไมล์วิ่งอยู่ หกหมื่นแปดพัน โล บอรถบ้านตั้งขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรนะครับ โปรโมชั่นฟรีค่าจัดโอนหรือโปรโมชั่นช่วยผ่อนสูงสุดนานถึง สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีเต็มนั่นเอง แล้วก็คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นนะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท ใครอยากได้รถสวยๆนะ ราคาต้องบอกว่า โอ้โห ซื้อมอไซค์เดี๋ยวนี้ผ่อน สี่พัน กว่าบาท มาซื้อพวกนี้เลยนะคะ เป็นรถแบรนด์ยอดนิยม ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เรียกได้ว่ากันแดดกันฝนและที่สำคัญวิ่งทางไกลได้อย่างสบายใจ เพราะว่าไมล์น้อย ก่อนออกเรายังตรวจสอบตัวรถให้ ต้องบอกว่าเหมือนโตโยต้าเลย ก็ตรวจสอบในส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ระบบความเย็น ระบบไฟ ระบบส่งกำลังต่างๆ ให้ก่อนส่งมอบอ่ะใครสนใจสามารถทักติดต่อได้ทางช่องทางเพจของเราเลยได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวแนะนำแต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปเจอกันใหม่ พี่มอจะเอารถรุ่นไหนมาแนะนำก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ